Grandel King เป็นผู้นำของกลุ่ม Neo Yautja โดยกลุ่มนี้เชื่อว่าการออกล่าแบบดั้งเดิมนั้นล้าสมัย จึงสร้างแนวคิดเพื่อปลูกฝังเหล่ายศจารุ่นใหม่ ให้มีความเชื่อแบบผิดๆเกี่ยวกับวิวัฒนาการของการออกล่าอย่างไม่มีขีดจำกัด พวกมันไม่สนใจกฎระเบียบหรือบทบัญญัติแบบดั้งเดิม อีกทั้งยังมีการทดลองลับเกี่ยวกับการผสมเทคโนโลยีข้ามสายพันธุ์ เพื่อสร้าง Predator ลูกผสมอย่างไซบอร์กและ Alien Blooded นั่นเองครับ กฎของการต่อสู้บนลานประลองในครั้งนี้มีอยู่ว่าให้นักสู้ทั้งหมดที่เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งก็คือเออร์ซาเคนจิ และตอเรสทำการต่อสู้กันเอง และหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว ก่อนที่จะได้รับเกียรติให้ร่วมประลองฝีมือกับ Grandel King เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งระหว่าง Predator ระดับ Warlord กับนักสู้จากเผ่าพันธุ์มนุษย์ ที่เคยโค่นล้มและจัดการ Blooded Hunter ลงได้ ทั้ง 3 คนถูกพันธนาการด้วย Neural Detonation Collar หรือปลอกคอจุดระเบิดที่ใช้ในการควบคุมพฤติกรรม และป้องกันการหลบหนี โดยที่นักสู้ทั้งหมดนั้นได้รับอาวุธที่เคยอยู่ในยุคสมัยของตนเช่น ขวานของเอลซา ดาบคาตานะของเคนจิ และปืนพกคาบศิลาของตอเรส ซึ่งถือเป็นมุกตลกเล็กๆ ที่ถูกสอดแทรกเข้ามาภายในเรื่อง เพราะมันดูจะล้าหลังเกินไป ถ้าเทียบกับเครื่องบินรบที่เขาเคยควบคุม